สวัสดีครับวันนี้พบผม nickname เคฟิตนะครับผม วันนี้จะพามาดูกุ้ง กุ้งไซส์ใหญ่พ่อพันธุ์นะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแกะกล่องให้ดูอีกรอบนึงนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ ไซส์ใหญ่ ราคากันเองนะครับผม ราคากันเองเนาะตัวนี้ พ่อพันธุ์ด่างนะครับ ไซส์ใหญ่นะฮะ จะสี่นิ้วนะครับ สี่นิ้วแล้วมั้งผมว่า นะไซส์ใหญ่นะครับผม สวยครับตำหนิไม่มีนะครับผม ใครอยากได้หรือเปล่า มีเยอะนะครับ ใครอยากได้ติดต่อเลยนะครับ inbox ทางเฟซนะครับผม
ทีนี้ปล่อยที่เท่าไหร่
ถามราคานะครับผม ทักมาถามราคาได้นะครับผม สวยนะครับพ่อพันธุ์ครับ ไซส์ใหญ่นะครับผม ตำหนิไม่มีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมนะ ทักเฟซมานะครับผม นะครับ สวัสดีครับ